เลขเด็ดพญาบึ้งดันจากรูชูเลขนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ให้ชัดๆไปเลยนะคะ เลขเด็ดพญาบึ้งนะคะ คอหวยหย่อนเลขลงไปแล้วคีบออกมาดันออกมานะคะ ให้เน้นๆเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะที่วัดโบสถ์ราชศรัทธานะคะ อยู่ที่ตำบลบางระกำอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะคะ ชาวบ้านติดใจความเป๊ะของปังของพญาบึ้งนะคะ ที่ให้เลขเด็ดอย่างต่อเนื่องนะคะ ชาวบ้านเลยหอบดอกไม้ธูปเทียนนะคะ มาขอเลขเด็ดจากพญาบึ้งนะคะ โดยการนำกระดาษที่เขียนตัวเลขนะคะหย่อนลงไปในรูพญาบึ้งนะคะ พร้อมจุดธูปบอกกล่าว ขอโชคขอลาภนะคะ เมื่อหย่อนตัวเลขลงไปนะคะ รอสักพักนะคะพญาบึ้งก็จะ คีบหรือดันตัวเลขที่หย่อนลงไปออกมาจากรูนะคะ นี่เลยนะคะ ดันออกมาแบบนี้ที่ปากรูนะคะ เปิดออกดูได้เลขนี้เลยนะคะ ห้าเก้าหกนะคะ ห้าเก้าหก แล้วก็ห้าศูนย์หกนะคะ นี่เลยนะคะ คีบออกมาดันออกมาแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ตัวเลขเหล่านี้นะคะ ห้าเก้าหก กับ ห้าศูนย์หก นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขเด็ดพญาบึ้งนะคะ นี่เลยนะคะ ใกล้วันหวยออก ชาวบ้านก็จะนำดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็มาขอเลขเด็ดแบบนี้นะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ